สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเช้าๆ ครับ มาเบิ่งงัวครับ มื้อนี้ครับ เช้าๆ นี้กำลังงัวออกคอกครับ ทันได้ถึง 6 โมงนี่ครับ ฝูงแรกผ่านไปครับพี่น้อง ขายบ่ได้ครับ ถืกหลายครับ เจ้านี้ก็มีประมาณเจ็ดโตครับ ทั้งลูกน้อย แม่สาวลูกน้อยสองตัว อันนี้เป็นฝูงแรกผ่านไปนะครับ จักหน่อยก็มีฝูงสองฝูงสาม ไปถ่ายเบิ่งทุกฝูงนะครับ งัวออกทางนี้มันเหลือหลายเหลือน้อยครับ แต่ละหมู่บ้านมันถืกหลายครับพี่น้องเอ้ย ขายบ่ได้ คนก็เลยเลี้ยงงัวหลายครับ เอา ถ้าเบิ่งฝูงต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นอีกเจ้าหนึ่งครับผม กำลังออกมา เจ้านี่ก็มีอยู่ นั่นครับ อันนี้บ้านผมยังปล่อยได้เยอะครับ ยังสำบายยังสะดวกอยู่ครับ ก็อีกประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ค่อยสิได้ขัง เพราะว่าบ่ทันได้หว่านข้าวครับ นี่ครับ อันงัวที่ออกทางนี้เด้อครับ มันหลาย อยากขายก็ขายบ่ได้ ถืก นี่ครับ เจ้านี้ก็มีแต่สีแดงครับผม แปดโตกันครับ กำลังเหลี่ยม กำลังอ้วน แม่ลูกอ่อนกำลังอ้วนครับพี่น้อง นี่ครับ ฝูงนี้ ฝูงที่สอง ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย เจ้าของก็นำไปเบิ่งสำบายอยู่ครับ บ่าย 2 บ่าย 3 ก็ไปเบิ่งมันอยู่ไส ก็สิมีผู้คนนำเลี้ยงแหน่ นี่ครับ มีฝูงละเจ็ดโต แปดโต มีหลายเจ้าครับพี่น้อง หลายเจ้าครับ เนาะ ถ้าเบิ่งฝูงต่อไปครับผม อ๋อครับ มาพ้ออีกฝูงหนึ่งครับ ฝูงที่สามครับ เจ้าที่สามครับผม นี่กำลังปล่อยครับ อากาศมื้อนี้ก็ปล่อยบ่พร้อมกันปานใดครับ เห็นทางนี้ก็ปล่อยมา นี่นะครับ อันนี้ก็มีแต่งัวแดงครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโต 10 โตครับ มีแต่งัวแดงล้วนๆ ครับ มีแต่แม่งามๆ สวยๆ ครับ ธรรมชาติเด้ครับนี่ บ่ได้กินหัวอาหาร บ่ได้กินหยังครับ มันหลาย มันขายบ่ได้ มันถืก นี่ครับ โบสถ์ก็มีครับ อันนี้ไล่ไปเลี้ยงครับ มีคนเฝ้า มีคนแนมครับพี่น้อง ครับ ขี่รถไปก็ปล่อยคือเก่าล่ะครับ ปล่อยอยู่ ปล่อยแต่ว่าไปเฝ้าไปเลี้ยงครับ นี่ครับ บ้านเฮาก็คิดต่อส่ำนี้ล่ะครับ ต่องัว เจ้านี้ก็บ่ทันได้ออกครับ เจ้านี้มีอยู่ 15 16 โตครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ออกครับผม อากาศก็จะครึ้มแน่ครับ เอา นี่เบิ่งจักฝูงนะครับพี่น้อง ครับ ฝูงหนึ่ง สองเจ้านี้สิไปนำกันครับ นี่ครับ เจ้าละเจ็ด เจ้าละแปด เจ้าละ 10 ก็มีพี่น้องอยากขายดอกครับ แต่ว่ามันถืกหลายเพิ่นก็บ่ขายครับ คือจำเป็น ต่ำแฮงครับ ราคาก็ได้ ต้องเลี้ยงครับพี่น้องเอ้ย นี่งัวไทย เลี้ยงงัวประมาณนี้แหละครับ งัวไทยพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ ครับ พอพัฒนาเอาครับพี่น้อง แม่น้อยๆ ลูกมันก็ใหญ่เองครับ อันนี้ก็แปด มันได้ 7-8 เดือนไป นมคือไข่แล้วอีนั่น แข้วมันโลนแล้ววะ มันค่อยบ่อ้วน ไป มาไล่หมาหยังเนี่ย นี่ครับ ออกไปก็ปล่อยไปเลยครับ แต่ก็มีพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็ไปนั่นนี่ดอกครับ เพิ่นไปเบิ่ง ไปลัด ช่วงนี้ก็กำลังหว่านข้าว ผู้หว่าน ผู้บ่หว่าน ส่วนมากก็หลายบ่ทันได้หว่านครับ
ให้หัว
ฝูงนี้เป็นฝูงขอนะพี่น้อง น่าจะเป็นฝูงสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าสวยแล้วครับ ปล่อย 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 ปล่อยแล้ว ปล่อยโลด มีโยมเราไปลัดให้อยู่ดอก ค่อยออกไปเบิ่งเอา ไปเลี้ยงเอา นี่ครับ ฝูงนี้ฝูงสุดท้ายแล้ว ได้ขอ เก้าโต ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ขายบ่ได้ก็เป็นเช่นนี้นะครับพี่น้อง จำเป็นต้องเลี้ยง เอาครับ คลิปนี้เบิ่งฝูงสุดท้ายครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจว นะครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ เบิ่งฝูงงัวครับผม สวัสดีครับ